คุยกับพวกเรานิดนึงว่าเราจะสามารถสร้างแรงจูงใจทางบวกได้อย่างไร ในมิติของการอนุรักษ์นะคะ อนุรักษ์ที่ว่าเนี่ย มีภาพของเศรษฐกิจนะคะ มีภาพของสังคมเกิดขึ้นนะคะ อาจารย์ช่วยเติมอีกนิดนึงได้ไหมคะว่าเราควรจะทำยังไงกันสำหรับเรื่องนี้
เรื่องนี้ก็คือผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็คือคนที่รับผลกระทบทั้งหลายเนาะรวมถึงทุกคนเนี่ยนะครับควรที่ต้อง voice กับรัฐบาลว่านโยบายนี้นะครับมันมีข้อบกพร่องมันไม่ใช่ไม่ดีนะมันมีข้อบกพร่องก็คือเราจะต้อง balance ระหว่างเราต้องสมดุลให้ระหว่างการพัฒนาที่แบบหมายถึงการเก็บภาษีต่างๆนะครับกับการรักษาความหลากหลายชีวภาพเพราะความหลากหลายชีวภาพเนี่ยคือต้นทุนที่เรามีอยู่ในมือ
ค่ะ
ยิ่งถ้าเราเอาต้นทุนให้หายไปนะครับเราไม่ได้ภาษีสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะต้องจ่าย
ค่ะ
ค่าสุขภาพนะครับซึ่งตรงนี้มุมกลับถ้าคนที่รักษาพื้นที่เหล่านี้ได้รับรางวัลเช่นการที่เขาไม่ต้องเสียภาษี
ค่ะ
นั่นก็คือการที่จะสร้างพื้นที่ที่ความหลากหลายชีวภาพกลับมา แล้วทุกคนจะได้รางวัลร่วมกัน
ค่ะ
คืองั้นก็คือพูดง่ายคือสมดุลระหว่างการสร้างรายได้กับการรักษาความหลากหลายชีวภาพต้องมี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
โอเคค่ะอันนี้น่าจะมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นเนาะที่เรามีโอกาสได้พูดคุยกันนะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์สาระนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพมิติผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะจากจุดเล็กๆอันนี้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์สาระบำรุงศรีนะคะแล้วก็
ครับ